เฮ้ยเหนื่อยเว้ยเดี๋ยวพักก่อนเว้ย อ้าวพ่อเดี๋ยว
ครับสวัสดีครับโอมเป็นไงบ้าง วันนี้เล่นกีฬาเหนื่อยไหม ได้ข่าวว่าช่วงนี้มีการแข่งขันกีฬาสีเนาะ
ใช่
เออพอดีพ่อก็มีเรื่องอยากจะคุยกับโอมนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของเทนนะเนาะ
เออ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 
พ่อฝากด้วยเนาะ
เอาละครับคู่ชิงจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ อ่านะครับ คิวนะครับส่งให้จ๊อบจ๊อบส่งให้คิว ยิง สูสีมากนะครับสูสีมากคู่นี้ ส่งไปให้ดังครับ
พอดีว่าเทนเนี่ยเขาจะไปสอบ เข้าโรงเรียนกีฬาก็อยากจะให้โอมเนี่ยช่วยหน่อยนึงไปได้ไหม
อ้าวแต่ผมกับเทนอยู่คนละสีกันครับ
อืมพ่อเข้าใจแต่พอดีว่าพ่ออยากให้เทนเขาชนะหน่อยนึงมันจะได้มีผลงานบ้างเล็กๆน้อยๆในการประกอบการพิจารณาเนาะ พอจะได้ไหม
ก็อย่างนี้เลย เออ อ้าวพี่นิ่งสวัสดีครับ
มากันแล้วมาคุเทศน้อยประจำชุมชนของเรา
โอเคงั้นเดี๋ยวผมเข้าเอาของไปเก็บก่อนนะครับ
เชิญเลย
ครับ
เฮ้ย เรื่องวันกีฬาสีอะเรารู้หมดแล้วนะเว้ย เราขอบใจนายมากนะที่นายรักษาศักดิ์ศรีของเราไว้อะ
ก็บอกแล้วไงเราอ่ะยิ่งกว่าลูกหลานกวนอูอีก
เฮ้ยเจ๋งว่ะปะไปเล่นบาสกันเถอะเพื่อน
นะปะ